กวักไหมจ้า นี่กวักไหมแล้วจะได้เตรียมค้นเครือผ้าให้ลูกค้านะครับทุกท่าน เป็นไหมเหลืองนะที่เราดองฟอกแล้วเราแกะขี้ เรียบร้อยแล้ว เส้นสวยดีอยู่นะครับ มีแดงกับเขียวเนาะ กล้องบางทีมันอาจจะสีแบบไม่ได้สวยมากแต่ที่จริงสีสวยดีอยู่ เดี๋ยวเราจะค้นเสร็จแล้วก็จะลงน้ำข้าวให้ลูกค้านะครับผม แล้วลูกค้าก็จะได้นำไปสืบเนาะแล้วก็จะได้ทอต่อไปนะครับผม <coughs> เซตอักละสองปอยป่ะ ไม่ยอมดึงขี่ออกคือเหนียวแม่มันแทะ <laughs> เหนียวจนบาดมือ เหนียวอีหลีเด้เหนียวแบบบาดมือเราเลยจนเลือดออกอะ